สวัสดีครับลุงจ่ม433 มาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วครับ พบกันทุกวันเวลาบ่าย2ครับ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณไลฟ์ไซน์ CCC 333 นะครับ แล้วก็กลุ่ม Facebook ไลฟ์ดูบอลสดดูบอลฟรี ทีเด็ดบอลบ้าดูบอลขับ ผู้สนับสนุนใจดีของเราครับเข้ากลุ่มฟรี มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีท้ายสเต็ป3ทุกวันกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ส่วนของลุงจ่มเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยครับกิ้งๆเรามาดูบันทึกกรรมของลุงจ่มกันหน่อยครับที่เด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคู่แรกคู่หลักของเรานะครับโหบาเยิร์นชนะแค่นี้เหมือนแพ้เลยนะครับบาเยิร์นชนะไปแค่1-0ครับตายทั้งเต็งแล้วก็สกอร์สูงคู่ต่อมาครับนอริชครับแพ้ลีดไป1-0ครับแต่คู่นี้ต่อเยอะครับให้ลองนอริชไปนะครับกินครึ่งส่วนสกอร์สูง3ลูกแย่ตายนะครับแย่จริงส่วนคู่สุดท้ายครับ เซาท์แอฟริกาครับเสมอ0-0ครับคู่นี้สลับเต็งกินครึ่งครับสกอร์ต่ำ2ลูกกินเต็มทำให้ผลประกอบการเมื่อคืนครับลบ 2,000 ครับผลประกอบการรวมยังบวกอยู่จุ๋มจิมครับบวก 1,000 บาท คืนนี้ครับคืนวันพฤหัสวันนี้มาทั้งบอลลีกบอลถ้วยครับแล้วก็คู่สำคัญวันนี้ลุงหยิบมาวิเคราะห์ด้วยนะครับซาอุกับไทยในฟุตบอลเอเชียนครับแน่นอนทุกคู่ไปดูไปลุ้นกันได้ที่บ้าดูบอล-hd.com ครับทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่บ้าดูบอล-hd.com กดติดตามกันใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจะให้จบครบวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่มกับลุงจ่ม433ถ้าพร้อมแล้วลุยครับทัศนวิจารณ์ครับประจำวันพฤหัสที่ 25 มกราคมครับคู่แรกไปกันที่ลีกของตุรกีครับตุรกีซุปเปอร์ลีกเป็นการเจอกันระหว่างกาลาตาสลายจะเปิดบ้านเจอกับอีสเทิร์นบูสปอร์ครับเตะกันเวลาเที่ยงคืนภาพรวมแล้วก็ความพร้อมของทั้งสองทีมครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนนะครับกาลาตาสลายครับปัจจุบันเป็นรองจ่าฝูงครับคะแนนเท่ากับจ่าฝูงครับเฟเนบาเช่54 แต้มนะครับจาก 21 เกมที่ลงเล่นครับลูกได้เสียเป็นรองครับเลยเป็นอันดับที่2นะครับส่วนอีสตันบูสปอร์ครับอันดับสุดท้ายอันดับที่ 20 ครับ 21 นัดเก็บได้ 10 แต้มครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นการเจอกันที่บ้านของอีสเทิร์นบูสปอร์ครับกาลาตาสลายบุกไปชนะได้แค่0-1นะครับแต่ 10 เกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยกาลาตาสลายไม่แพ้เลยนะครับชนะไป 8 ครั้งเสมอ 2 ครั้งครับข่มบ้าน เจ้าบ้านครับ กาลาตาสลายก็แทบจะไม่ต้องพูดอะไรมากครับเอาเป็นว่าลีกตุรกีปีนี้น่าจะเหลือแค่ 2 ทีมที่ลุ้นแชมป์กันนะครับ1คือเฟเนบาเช่อีกทีมก็คือกาลาตาสลายครับทั้ง2ทีมคะแนนเท่ากันและก็ทิ้งห่างอันดับที่3ถึง17 แต้มเลยนะครับเกมล่าสุดครับ กาลาตาสลายเนี่ยบุกไปอัดแทรบซอนสปอร์ครับอันดับที่3เนี่ยเอาคลาสเลยนะครับ1-5 ความห่างมันเกินไปนะครับผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนครับกาลาตาสลายมีนะครับ เซดิกบาคูบรูนะครับเป็นมิดฟิลด์ครับแล้วก็มีฮาคิมซีเยกนะครับปีกขวาครับมิดฟิลด์1ตัวจอร์จินโยโอลิเวล่าครับแล้วก็มีผู้เล่นที่ไปเล่นฟุตบอลแอฟริกานะครับอับดุลคารีมบาดักซี่นะครับเกมนี้ได้อีคาดี้กลับมาล่าตาข่ายอีกต่างหากครับสำหรับกาลาตาสลายส่วนทีมเยือนครับอีสเทิร์นบูสปอร์ครับในทางกลับกันเนี่ยต้องเจอกับฤดูกาลที่ยากลำบากจริงๆนะครับขณะนี้รั้งอันดับบ๊วยอันดับสุดท้ายของลีกโดยเก็บได้เพียง10แต้มจาก21เกมแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมที่จะตกชั้นเนื่องจากมีคะแนนห่างจากโซนปลอดภัยถึง12แต้มแล้วนะครับเกมล่าสุดอย่างไรก็ตามนะครับอีสเทิร์นบูเนี่ยน่าจะมีกำลังใจเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยหลังจากที่เซอร์ไพรส์บุกชนะเคเซริสปอร์0-1เป็นชัยชนะเกมแรกนะครับหลังจากไม่ชนะใครมา7เกมติด ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนโชคดีครับไม่มีครับ นัดต่อไปของทั้งคู่ครับกาลาตาสลายจะได้พัก 4 วันก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับกาเซนเทพนะครับกาเซนแทบอันดับที่ 16 ส่วนอิสตันบูลสปอร์ได้เจอกับทีมอันดับที่ 15 อย่างแซมซันสปอร์ครับได้พัก 4 วันนะครับก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับแซมซันสปอร์ณปัจจุบันครับราคาต่อรองเปิดมาให้กาลาตาสลายครับต่อแพงมากๆครับต่อ 2 ลูกครึ่งจ่ายที่ 1.00 สูงต่ำ90นาทีกำแพงอยู่ที่ 3.5 จ่ายที่ 0.91 แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ 1.5 จ่ายที่ 0.99 ครับกระแสการเล่นจากเอเชียบุ๊กกี้ไม่มีนะครับส่วนราคาในรอบ 12 ชั่วโมงหลังสุดจนถึงตอนนี้นะครับไหลต่อกาลาตาสลายนิดนึงนะครับนิดเดียว ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันครับหน้าตาต่อรองปัจจุบันขอให้แนวทางถล่มเว็บดังนี้ คู่แรกครับลุงจ่มขอให้ ดอกจันต่อกาลาตาสลายครับ2ลูกครึ่งครับของแพงคือของดีต่อไปนะครับทั้ง2ทีมเนี่ยคะแนนห่างกันมหาศาลถึง44แต้มนะครับนี่แทบจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะครับเรื่องแพ้ชนะคงไม่ต้องสงสัยนะครับเอาเวลาไปคิดดีกว่าว่ากาลาตาสลายจะล่อกี่ลูกนะครับ กาลาตาสลายเนี่ยเจ้าบ้านชนะ7จาก10นัดหลังสุดในลีกโดยทำได้2ประตูขึ้นไปจากชัยชนะ6นัดนั้นนะครับแถมการเล่นในบ้านของกาลาตาสลายเนี่ยสถิติ กับสถิตินอกบ้านของอิสตันบูลสปอร์เนี่ยมันดูวิ่งมาให้กาลาตาสลายเนี่ยถล่มเหลือเกินนะครับกาลาตาสลายเนี่ยมีสถิติชนะ 23 นัดจาก 24 เกมเหย้าหลังสุดที่เล่นในเกมลีกนะครับยิงได้ถึง 60 ประตูจากชัยชนะ 23 เกมนะครับเกือบ 3 ลูกต่อเกมเลยนะครับและยังทำประตูได้อย่างน้อย 2 ประตูใน 20 จากชัยชนะ 23 นัดนั้นนะครับส่วนอิสตันบูลสปอร์เนี่ยแพ้ 7 จาก 9 นัดหลังสุดนะครับในการเล่นเป็นทีมเยือน head to head การพบกันครั้งล่าสุดนะครับก็ตามคาดครับกาลาตาสลายเนี่ยชนะไปถึง 9 จาก 10 เกมที่เจอกันนั้นเรื่องแพ้ชนะไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับลุงจึงคาดว่ากาลาตาสลายนะครับจะชนะด้วยผลต่าง 3 ประตูขึ้นไปนะครับแล้วยิ่งเห็นว่าตอนนี้เนี่ยทั้งเฟเนบาเช่และก็กาลาตาสลายเนี่ยอันดับต่างกันเพียงลูกได้เสียเท่านั้นถึงแม้เฟเนบาเช่ครับจะบวกมากกว่าถึง 10 ลูกดังนั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นการ bomb ทีมบ๊วยนะครับ bomb หนักๆนะครับเพื่อช่องว่างเนี่ย กับลูกได้เสียเนี่ยจะได้ลดลงนะครับดังนั้นเนี่ยต่อไปเถอะนะครับโอกาสมาแล้วนะครับในการที่จะลดช่องว่างลูกได้เสียให้มันน้อยลงสำหรับกาลาตาสลายครับต่อไปครับ ผลรวมประตูสูงต่ำ90นาทีครับลุงจ่มให้ไปที่ สกอร์สูง 3.5 จริงๆเหลี่ยมเนี่ยลุงไม่ค่อยชอบนะครับเนื่องจากในส่วนของราคาเต็งเนี่ยกาลาตาสลายเนี่ยต่อแพงมากๆอยู่แล้วต้องยิงห่าง3ลูกถึงจะกินตังกินเต็มแต่อย่างไรก็ตามครับหากจะต้องจิ้มก็ขอจิ้มไปทางสกอร์สูงนะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้นะครับที่1เฟเนบาเช่กับที่2อย่างกาลาของเราเนี่ยเบียดกันอยู่แค่ลูกได้เสียเกมนี้ครับกาลาตาสลายมีโอกาสฟาร์มประตูได้ดังนั้นหาทางถล่มแน่ยิ่งเกมนี้ครับได้อิคาดี้กลับมาประจำการต้องยิงเพื่อเรียกความมั่นใจอีกนะครับดังนั้นคู่นี้ไปทางสกอร์สูงดีกว่าน่าจะมีถึง4ลูกครับสกอร์ที่คาดคิดว่ากาลาตาสลายชนะ4-0แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ 1.5 นะครับลุงว่าน่าสนใจกาลาตาสลายอาจจะโถมเอาตั้งแต่ครึ่งแรกครับนำขาดครึ่งหลังจะได้เล่นง่ายครับคู่นี้ส่วนตัวครับเน้นไปทางดอกจันต่อกาลาตาสลายครับ2ลูกครึ่ง ส่วนอีก 2 ทีมครับที่ลุงจ่มขอฝากไว้เป็นแนวทางไว้ต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยครับคู่ที่ 2 ครับกลับไปที่อังกฤษครับฟุตบอลบอลถ้วย FA ครับเป็นการเจอกันระหว่างบอร์นมัธจะเปิดบ้านเจอกับสวอนซีครับเตะกันเวลา 2:45 น.ภาพรวมครับเจ้าบ้านบอร์นมัธจากลีกพรีเมียร์ลีกนะครับอันดับที่ 12 ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ 20 เกมเก็บได้ 25 แต้มนะครับ ส่วนสวอนซีครับจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพอันดับที่ 16 จาก 24 ทีมนะครับ 28 เกมเก็บได้ 33 แต้มครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยก็เป็นการเจอกันเมื่อ เดือนสิงหาปีก่อนครับในเกมลีกครับเป็นสวอนซีเปิดบ้านแพ้กับบอร์นมัธไป2-3 คู่นี้แอบเจอกันบ่อยนะครับ10 เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยบอร์นมัธชนะไป 7 เสมอกัน 3 แล้วก็สวอนซีเนี่ยไม่ชนะเลยครับ เจ้าบ้านครับ บอร์นมัธนะครับออกสตาร์ทได้ค่อนข้างแย่ในฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามครับตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกาพวกเขาก็สามารถพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมากครับมีช่วงเข้าไปด้วยนะครับไม่แพ้ใคร 7 นัดแล้วก็เป็นการชนะถึง 6 นัดใน 7 เกมนั้นนะครับทำให้ปัจจุบันอันดับที่ 12 ครับห่างจากโซนอันตราย 9 แต้มครับมองดูแล้วเนี่ยพวกเขาดีกว่า 3 ทีมอันดับสุดท้ายในลีกเป็นอย่างมากครับบอร์นมัธจึงไม่น่าจะกังวลกับสถานการณ์ในลีกเท่าไหร่ครับด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับภาพรวมแบบนี้พวกเขาเลยสามารถลุยกับบอลถ้วยได้อย่างเต็มที่ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไป0-4นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยแกร่งเกินไปครับ ส่วนทีมเยือนครับสวอนซีก็เป็นอดีตทีมในพรีเมียร์ลีกอีกทีมนะครับสวอนซีเนี่ยเล่นในแชมเปี้ยนชิพตอนนี้เป็นฤดูกาลที่ 6 ติดต่อกันแล้วแต่ 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาจบอย่างน่าผิดหวังจบอันดับที่ 15 และอันดับที่ 10 นะครับฤดูกาลนี้เนี่ยก็ไม่ได้ดูดีขึ้นกว่าเดิมนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 16 มี 33 แต้มนะครับห่างจากอันดับเพลย์ออฟถึง 10 แต้มนะครับเอาตรงๆปีนี้น่าจะหมดหวังแล้วนะครับในช่วงต้นปีเนี่ยสวอนซีทำการเปลี่ยนโค้ชแต่ก็ยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินว่าพวกเขาดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับดังนั้นในสถานการณ์แบบนี้ก็ไม่น่าจะส่งผลอะไรมากกับเกมบอลถ้วยนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมลีกแชมเปี้ยนชิพเปิดบ้านแพ้เซาแธมป์ตันไป 1-3 ครับ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติคู่นี้ลุงจ่มให้ ต่อบอลมัดครับลูกครึ่ง ราคาเปิดมาเนี่ยแรงนิดหน่อยนะครับถ้าคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองทีม ก็ต่างไม่มีแรงกดดันอะไรมากนักสวอนซีเองเนี่ยก็เป็นถึงทีมที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกมาก่อนครับแต่เกมเกมเดียวเนี่ยไม่น่าจะต่อกันแพงขนาดนี้นะครับเกมนัดเดียวยิงกันตกรอบเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนล่อให้รองสวอนซีไปหน่อยนะครับดังนั้นเหลี่ยมเนี่ยลุงเฉยๆนะครับแต่ถ้าให้เล่นขอไปที่เจ้าบ้านบอลมัดดีกว่านะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเคยมีช่วงเวลาเข้าเบรกที่โหดมากนะครับพวกเขามีศักยภาพถึงขนาดนั้นแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์ม drop ลงไปนะครับจึงไม่มีเกมไหนที่เหมาะกับการเรียกความมั่นใจให้บอร์นมัธเท่ากับเกมที่จะเจอกับทีมต่ำชั้นกว่านะครับแล้วก็ฟอร์มอยู่กลางๆค่อนไปทางล่างๆอย่างสวอนซีครับดังนั้นเกมนี้บอร์นมัธจะเปิดบ้านเอาชนะได้แน่ครับรอยิงลูกที่ 2 เพื่อความปลอดภัยเท่านั้น สูงต่ำ90นาทีลุงจ่มให้ไปที่ ดอกจันสกอร์สูงครับ 3.25 ชอบเหลี่ยมนี้นะครับดอกจันสกอร์สูง 1.25 จากราคาเต็งข้างบนบอลมัดเนี่ยต้องยิงห่าง2ลูกถึงจะกินตังกินเต็มนะครับแต่ว่าน่าจะมี2ลูกอย่างต่ำจากฝั่งของเจ้าบ้านส่วนสวอนซีเองครับลุงมองว่าไม่น่าจะกดดันกับเกมนี้มากนักนะครับจะมาแบบเต็มที่แต่ก็เป็นเต็มที่แบบผ่านเข้ารอบก็ดีแพ้ก็เข้าใจได้นะครับแล้วพอมองลึกถึงสถิตินะครับบอลมัดเนี่ยมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมชนะ7นัดจาก10เกมล่าสุดครับพวกเขาแพ้แค่ทีมที่แบบน่ารู้น่าแพ้จริงๆแบบแพ้สเปอร์แพ้ลิเวอร์พูลครับเป็นทีมที่ดีนะครับ เกมรุกของพวกเขาเนี่ยดูดีมากในช่วงหลังครับโดยที่พวกเขายิงได้2ประตูขึ้นไปใน8จาก10เกมนั้นแล้วก็มีประตูมากกว่า 2.5 ประตูใน8จาก10เกมหลังสุดเช่นกันนะครับส่วนสวอนซีนะครับ 71% นะครับของเกมเยือนเนี่ยนะครับจะมี3ประตูขึ้นไปครับพวกเขามักเล่นเกมเยือนในเกมลีกเนี่ยเป็นทีมที่เปิดเกมนะครับที่น่าสนใจคือทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันในคาราบาวครับในปีนี้ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ ในฤดูกาลนี้สิไม่ใช่ปีนี้นะครับ แล้วก็เป็นบอร์นมัธเนี่ยบุกชนะได้2-3นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อรวมเหตุผลทั้งภาพรวมแล้วก็เหตุผลทางด้านสถิติเนี่ยลุงเลยชอบไปทางสกอร์สูงครับหรือว่าถ้าคิดว่ามันสูงเกินไปจะรอให้เกมผ่านสัก15นาทีแล้วให้กำแพงสูงต่ำเนี่ยต่ำลงมาก็น่าจะเล่นได้อยู่นะครับสกอร์ที่คาดคิดว่าบอร์นมัธชนะ3-1ครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ 1.25 ลุงว่าน่าสนนะครับคู่นี้ส่วนตัวเน้นไปทางดอกจันสกอร์สูง 3.25 ส่วนคู่สุดท้ายครับที่มาฝากกันคู่สำคัญครับฟุตบอลเอเชียนครับเป็นการเจอกันระหว่างซาอุครับจะเปิดบ้านเจอกับไทยเตะไม่ใช่เปิดบ้านสิเป็นเล่นสนามกลางก็ซาอุเจอกับไทยนะครับเตะกันเวลา 4 ทุ่มนะครับ คู่นี้เนี่ยเป็นเกมในกลุ่ม F นะครับโดยปัจจุบันเนี่ยซาอุนำโด่งเป็นจ่าฝูงจากการแข่ง2นัดชนะทั้ง2นัดเก็บได้6แต้มไทยตามมาเป็นอันดับที่2ของกลุ่มนะครับ2นัดเก็บได้4แต้มส่วนที่3โอมาน1แต้มครับแล้วก็คีร์กิสถานอันดับที่4ยังไม่มีสักแต้มครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อปี 2017 นะครับเป็นซาอุบุกมาชนะไทยได้นะครับ0-3คู่ที่6เกมหลังสุดที่เจอกันซาอุชนะ5นะครับแล้วก็เสมอ1ไทยไม่เคยชนะซาอุเลยครับ เจ้าบ้านนะครับไม่ใช่เจ้าบ้านเอาอีกแล้วเผลอ ซาอุนะครับซาอุเฉยๆซาอุเนี่ยชนะทั้ง2เกมแรกในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ก็ได้แน่นอนแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยพวกก็ยังต้องการนะครับที่จะชนะในเกมสุดท้ายเนี่ยเพื่อจบด้วยเป็นการเป็นแชมป์นะครับในกลุ่มเพื่อจะหลีกเลี่ยงการเจอกับทีมแข็งๆในรอบต่อไปนะครับนัดเปิดสนามเนี่ยซาอุชนะโอมาน 2-1 หลังจากนั้นก็ชนะคีร์กิสถาน2-0ครับลูกทีมของมันชินี่เลยลอยลำสบายครับซาอุเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงเวลาที่ดีกำลังมั่นใจก่อนเกมเจอกับไทยครับ ส่วนทีมเยือนไม่ใช่ทีม ส่วนไทยนะครับไทยนะครับเล่นเหนือความคาดหมายใน2เกมแรกนะครับโดยเก็บได้4แต้มทำให้จบอันดับที่3ของตารางเป็นอย่างน้อยนะครับการันตีแล้วนะครับซึ่งอาจจะเพียงพอต่อการเข้ารอบน็อกเอาท์ครับแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจบด้วยการเสมอนะครับจะได้การันตีการเข้ารอบแน่นอนนะครับในเกมเปิดสนามเนี่ยไทยชนะคีร์กิสถาน 2-0 หลังจากนั้นก็เสมอโอมาน 0-0 ครับเอาจริงๆเนี่ยเกมนี้นะครับไทยต้องการแค่ผลเสมอนะครับอย่างที่บอกไปนะครับจะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ แต่จะว่าไปเนี่ยถ้าดูจากผลงานในอดีตนะครับการเจอกับซาอุเนี่ยไทยยังห่างชั้นกับซาอุมากนักนะครับ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติครับคุณนิวจบให้ ดอกจันครับต่อซาอุครึ่งครบลูกครับ ว่ากันตามตรงครับราคาเนี้ยเปิดมาต่ำไปหน่อยครับแต่ก็เข้าใจได้นะครับว่าซาอุอาจจะส่งผู้เล่นสำรองลงนะครับเพราะยังไงก็ตามผ่านเข้ารอบแน่ๆชัวร์อยู่แล้วนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยแม้จะเป็นตัวสำรองแต่ซาอุก็ยังดูเหนือกว่าไทยนะครับซาอุเนี่ยมันระดับไปบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้วนะครับบอลโลกหนล่าสุดเนี่ยชนะอาร์เจนตินามาด้วยนะครับส่วนไทยเนี่ยเอาจริงๆทุกคนที่เชียร์บอลไทยเนี่ยคงเห็นว่าเกมกับเสมอโอมานนะครับ0-0ไทยเองก็มีโอกาสโดนล่ออยู่เหมือนกันนะครับแต่เนี่ยนี่คือซาอุนะครับไม่ใช่โอมาน head to head การเจอกัน3ครั้งล่าสุดซาอุเอาชนะไทยได้หมดนะครับแล้วก็2จาก3เกมนั้นซาอุชนะไทย3-0ด้วยซ้ำลุงมองว่าซาอุเนี่ยน่าจะเอาชนะไทยไปได้ครับสูงต่ำ90นาทีลุงจ่มให้ไปที่สกอร์ต่ำครับ 2.25 ไทยเนี่ยต้องการแค่ผลเสมอครับก็จะผ่านเข้ารอบเป็นที่2ครับส่วนซาอุเนี่ยคาดว่าจะส่งชุดสำรองลงภาพรวมเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับเลยมองว่าเกมจะดูผ่อนคลายเท่าต่อทั้ง2ทีมนะครับแล้วไทยเองเนี่ยเจอกับซาอุมา6ครั้งยิงได้แค่ลูกเดียวนะครับส่วนซาอุผ่านเข้ารอบชัวร์อยู่แล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องเปิดเกมต้องแลกเป็นแลกตายนะครับดังนั้นเกมนี้น่าจะตรงด้วยสกอร์ต่ำสกอร์ที่คาดนะครับคิดว่าซาอุจะชนะไปได้2-0ครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่1ลูกนะครับไม่น่าสนนะครับคู่นี้ส่วนตัวครับให้เน้นไปทางต่อซาอุนะครับครึ่งควบลูก สรุปทั้ง3ทีมครับที่ลุงจ่ม433ให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับ LINE @CCC 333ใจดีให้ฟรีทั้ง3ตัวครับคู่แรกให้ดอกจันต่อกาลาตาสลายครับ2ลูกครึ่งนะครับของแพงคือของดีต่อไปนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยให้ไปทางสกอร์สูง 3.5 คู่ต่อมาให้ต่อบอลมัดลูกครึ่งนะครับแต่เน้นไปทางดอกจันสกอร์สูง 3.25 คู่สุดท้ายให้ดอกจันครับต่อซาอุครึ่งควบลูกครับแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำ 2.25 ครับ ชอบเหลี่ยมไหนมุมไหนเป็นพิเศษให้ดูที่ดอกจันนะครับ ทั้งหมดก็เป็นทีมที่จมชอบในวันนี้ถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันแล้วก็อย่าลืมแอดไลน์มาไลน์ @CCC 333จัดให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทรรศนะทีเด็ดรวมไว้ที่นี่ที่เดียวครับแล้วก็ลุ้นเครดิตฟรีทุกวันกับเกมทายสเต็ป3กดแอดมาที่ไลน์ @CCC 333นะครับแจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มแล้วมาสนุกกันได้ทันทีกับไลน์ @CCC 33ครับทุกบ่าย2มาเจอกันครับฝากกดติดตามด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ